และนี่ก็คือโฉมงามผู้ ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้าย <laughs> โอเค นี่กระถางดูสีดูขนาดแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ around the home โอ้ ดูลมดีครับ ก็คือ หยุดหนึ่งวันไม่ตัดวันนี้ก็ไม่รู้จะได้ตัดวันไหนอ้าวฝนมาแล้วด้วยนะครับ ก็คือว่าจะพาเพื่อนๆนะครับ มา ยกยอดนะครับ เจ้าไทคอนต้นนี้แหละครับ ก็คือเว้นช่วงมาสักพักใหญ่ๆแหละครับ คือไม่ได้ทำคลิป จากสถานการณ์โควิด แล้วก็ต้นไม้หลายๆต้นที่สวนคือผมปล่อยนะครับ ปล่อยปล่อย ปล่อยเขายาวไปเรื่อยๆ ก็คือจะหั่นลงครั้งเดียว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่จะอยู่อยู่ในโรงเรือนเนาะ ซึ่งถ้าใครตาม มาสักพักใหญ่ๆ ก็จะรู้ว่าผมมีไทคอนที่ผมยกยอดไปแล้วรอบหนึ่ง ก็จะเหลือแม่อยู่สองกระถางที่ผมเก็บไว้นะครับ คือยอดเขาก็ไปหมดแล้ว แต่ว่ากระถางหนึ่ง เขาให้ยอดมายอดหนึ่งก็คือกระถางนี้ ส่วนกระถางนี้เป็นกระถางอีกกระถางหนึ่งที่เขาสมบูรณ์มากเขาให้มาสองยอดนะครับ อ่ะ ดูดูเป็นมุดดูข้างล่าง นี่เลยครับ ก็จะมีตอนี้ตอหนึ่งแล้วก็มี ตอนี้ตอหนึ่งนะครับ ซึ่งมันครบถึงเวลาที่จะยกยอดแล้วนะครับ ก็ดูแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ ใบ แล้วก็ใบเขาเริ่ม ใบใหม่ล่าสุดก็เริ่มแก่แล้ว ถ้าเราปล่อยไว้นานกว่านี้เขาจะแทงยอดใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันจะไม่เหมาะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะ ยกยอด โอ้โห แล้วมันช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยครับ ดูดิผมหยุดวันเดียว อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจด้วย มาแล้วฝน โอเค ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีปูนแดงไว้ทา แล้วก็แอลกอฮอล์ไว้ ล้างพวกทำความสะอาดมีดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไตโคเดอร์มานะครับ ที่ผสมทำเองก็คือดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็คือน้ำยาเร่งรากไว้ฉีดนะครับ แล้วก็ดาม ก้านลูกโป่งนะครับ ก็เลือกได้ที่ไซส์หนาๆหน่อยเนาะ โอ้โห สู้ชีวิตมาก <laughs> ตกหนักเลย จะได้หั่นไหมเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์วัสดุปลูกก็เหมือนเดิมครับ กาบมะพร้าวผสมเคอร์ไลท์นะครับ ก็เตรียมไว้สามกระถางนะครับ เพราะว่าจะยกพร้อมกันเลยสามยอดทั้งหมดเนาะ อืม จะได้ตัดไหมเนาะ <laughs> นี่นะครับที่ห่างหายไปไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าอากาศไม่เป็นใจด้วยความที่เรามีเวลาแค่วันอาทิตย์หนึ่งวันเป็นวันหยุดนะครับ ที่จะได้มาทำต้นไม้ ก็ก็อีกแล้วครับวันหยุดนี้ ฝนมาแล้วเนี่ยอุตส่าห์รอแล้วนะเนี่ยว่าว่าจะไม่มีฝน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการมุดเข้าไปตัดเนาะ หลบๆกล้องไว้มุมนี้แล้วกัน อยู่อยู่ใต้ชายคาอยู่คงไม่เป็นไรนะครับ หลายคนอาจจะสังเกต อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ติดสแลนเพิ่มเพราะว่าแดดด้วยแล้วก็เอาต้นไม้ออกมาจากมุมที่เขาไม่ได้รับแสงเนาะ โอ้โห สู้ชีวิตมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าการเข้าไปตัดเดี๋ยวผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งสามยอดที่ผมจะทำการตัดเนี้ยนะครับผมได้ทำการเอาสเปกน้ำมอสหุ้มข้อหุ้มเพื่อจะล่อรากเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างที่รอเขาครบ สามถึงสี่ ใบรากตรงรากตามข้อต่างๆเขาก็จะออกมานะครับโอเคไปดูกันเลยครับ เป็นอีกคลิปที่สู้ชีวิตมากก็คือเมื่อกี้พักไปนานพอสมควรนะครับกว่ากว่าฝนจะเบาลงนะครับแต่ว่าเมื่อได้ วางแผนว่าจะตัดแล้วยังไงก็ต้องตัดเพราะว่า ถ้าปล่อยไปนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่พอแตกยอดขึ้นใหม่รออีกทีก็ประมาณเป็นเดือนนะครับกว่าใบเขาจะเริ่มแก่ เพราะว่าถ้าเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ปุ๊บแล้วเราไปตัดอะยอดเขาจะชะงักมันมีโอกาสทำให้ยอดเน่ายอดเสียได้แล้วทีนี้การเจริญเติบโต ก็จะช้าไปหมดเลยนะครับ ไม้ใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะไว้ไว้ที่ประมาณ สามถึงสี่ ใบนะครับถ้าที่ถ้าเพื่อนๆติดตามมานะครับก็คือหนึ่งใบสองใบสามใบอย่างนี้ผมก็จะตัดสี่ใบแล้วก็จะเหลือติด ติดตอเดิมไว้หนึ่งตาถึงสองตานะครับฉะนั้นเรียกว่าผมมีตอแล้วก็ผมตัดไปแล้วยอดหนึ่งแล้วมันขึ้นมาใหม่ปุ๊บ ผมจะลอยขึ้นมาใหม่เนี้ยอยู่ที่ประมาณ สี่ใบถ้าจะเอาสาม สี่มันต้องเหลืออีกใบหนึ่งติดกับตอไว้เพื่อที่จะให้เขาแทงขึ้นมาใหม่หรือห้าใบเอาสามเอาสี่ยังไง ไอ้ที่ติดมากับแขนงเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าตัดไว้หูให้เหลือให้เหลือเขาเรียกข้อตาอย่างน้อยๆหนึ่งข้อเพื่อที่จะให้เขาแทงตาใหม่ แล้วถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์จริงๆหนึ่งตอที่เราเหลือไว้ มันดันออกมาสองตออย่างเหมือนตัวเนี้ย เหมือนตัวเนี้ยออกมาสองออกมาสองยอดเลยก็คือความโชคดี ได้สองยอดแต่ไม่รู้ว่าถ้าผมยกยอดสองยอดไปแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วเขาจะแตกสองอีกไหมอันนั้นก็แล้วแต่ต้นไม้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สภาพความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับว่าเขาจะบางทีเขาอาจจะแตกแค่อันเดียวอีกอันหนึ่งก็ชะงักไปเลยนะครับเดี๋ยวเห็นด้านนี้อาจจะไม่เห็นสีอ่ะให้ดูอีกรอบนะครับดูความใหญ่ คือบางทีก็ต้องลุ้นนะครับว่าเขาถ้าเขาได้ตาสีสวยสีเขาก็จะสวย อ่ะดูของต้นนี้นะครับแล้วก็ของต้นนี้ <laughs> ประมาณนี้เนาะเห็นสีเห็นแสง โอ้สู้ชีวิตมากกับฝนก็คือไทคอนนะถ้าใครเคยเลี้ยงมันเลี้ยงง่ายครับผมก็วางไว้อย่างนี้เลย อยู่อาศัยอาศัยแดดทางจากต้นไม้อาศัยจากสแลนบ้าง ใบเหลืองก็มีไหม้เป็นปกติครับสีเหลืองมันไหม้ง่ายอยู่แล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งได้ไม่ได้มีปัญ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าไทคอนเนี่ยเขาช้า ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ต่อหนึ่งยอดที่เขาจะมา จะไม่เหมือนอัลโป้ครับอัลโป้เดือนหนึ่งบางทีได้ต้องสามยอดก็ยังมีเลยแต่ช่วงแบบเขาสมบูรณ์จริงๆ แต่พอ พอเป็นไทคอนแล้วช้าช้าทีเนี้ยอย่างสมมติว่าอาทิตย์เนี้ย ถ้าผมไม่ตัด แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยอย่างนั้นอันเนี้ยอันนั้นต้นนี้มันอ่อนนะต้นนี้มันเริ่มแก่อย่างอาทิตย์หน้าถ้าผ่านไปสักสองอาทิตย์ถ้าเขาเริ่มเริ่มเต่งขึ้นมาเต่งยอดมา ก็ตัดไม่ได้แล้ว ก็ต้องรอเขาแบบแก่ก็เสียเวลาไปอีกเป็นเดือนนะครับจะได้ตัด ทีนี้ผมก็จะตัดผมก็จะได้มีสามยอดนะครับ ก็สองยอด ก็ เผื่อใครสนใจอันนั้นก็สอบถามเข้ามาได้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งราคาหรือว่าอะไรยังไงครับ ผมต้องเอาตัดแล้วเอาเข้าไปอบเพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงก่อน แต่อีกยอดนึงผมจะ เอาไป คืนเพื่อน คืนเพื่อนของแฟนนะครับ ที่ผมไปเอาเจ้าบอนเพชรเจ็ดสีเข้ามา <laughs> ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ก็คือไม่ได้ซื้อขายกันหรอกว่าเดี๋ยวจะทำไทคอนไว้ให้เขาให้เขาต้นหนึ่ง อย่างอันเนี้ยราก อึ๊บขยับนี่ไปก่อนเดี๋ยวจะตัดตัวนี้ก่อน นี่รากเขาจะเยอะครับ พอดีวันนี้ อยู่คนเดียว <laughs> อีกอีกคนหนึ่งตากล้องติดธุระ <laughs> ก็คือเห็นไหมตาตอเขาก็จะมีรากปุ๊บ อันนี้ผมเอาสเปคน้ำมอสมามาหุ้มเพื่อให้เขาเกิดรากฝอย ทีนี้ผมก็ดูแล้วว่าจะตัด เอาเท่าไหร่ดี ผมก็จะมีอันนี้หนึ่งใบสองใบสามใบ ผมจะเอาสี่ใบ แล้วก็เหลือเหลือ เหลือติดต่อไว้สองตานะครับ เนาะหนึ่งสองสามสี่เหลือติดต่อไว้สองตา อันนี้ ล้างชุบแอลล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ โหสู้ชีวิตมากวันนี้ นะครับ ก็เล็งๆจับดู ต้องดูด้วยนะครับว่าแบบตรงไหนเขามีรากบ้าง เพราะว่ารากเขาจะออกมาตามข้อตานะครับ เราจะได้เราจะได้เก็บรากเขาได้หมดเลย มีบางคนอาจจะสงสัยว่า ผมได้ตัดเตือนไหมรอบนี้ รอบนี้ผมไม่ได้ตัดเตือนนะครับ จริงๆการตัดเตือนมันก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆวิธี แต่ด้วยความที่ <laughs> ไม่ได้เก่าหรอกครับ แต่ด้วยความที่วิธีที่แบบช่วงนี้มันหน้าฝน ความชื้นสัมผัสในอากาศมันดีอยู่แล้ว แล้วก็การทำไม้มันจะง่ายครับ มันจะไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับ ไม้จะยวบง่าย ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ กลัวอย่างเดียวคือไปเฉือนรากเขา นะ โอเคขาดได้รากครบ ทีเนี้ย ก็เนี่ยหรือ เนี่ยก็ไล่แล้วเนี่ยที่เราได้มามีที่ไหนบ้าง ก็คือเอาให้มาสมบูรณ์ที่สุดเนาะ ปึ๊บ คือมันเป็นรากที่เราล่อไว้อะครับพวกนี้เขาจะไม่เขาไม่ได้ไปไกลมากนะครับเขาจะอยู่รอบๆกระถางนี่แหละ ยิ่งได้รากมาเต็มๆครบๆนะครับ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเวลาเห็นรากเขาแบบตุ่งติ่งมาอย่างเงี้ย เอาสเปกน้ำมันมาหุ้มแล้วก็จัดระเบียบให้เขาเข้าไปตามขอบๆนะครับเวลาเรารื้อมามันจะง่ายเห็นไหม นี่เห็นไหม ได้รากมา เห็นไหมไม่ต้อง ไม่ต้องแบบไปรื้อกระถางอันนี้ก็ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาขึ้นตาใหม่มาบำรุงนี่ โอเคสนใจไหมเอ่ย <laughs> โอ้วันนี้เป็นคลิปที่แบบ สู้ชีวิตมากถ่ายคนเดียวไม่พอเจอฝนอีก <laughs> แต่คือพอได้รากอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะ สบายใจไงครับ ว่าโอ้เขาฟื้นตัวได้เร็วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นไม้ตอใหญ่ อันนี้ก็ทาปูนแดงไว้เนาะ โอเคเห็นไหม โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งหนึ่งยอดวางไว้ด้านหลังก่อน ของต้นนี้ก็จะสองยอดนะครับ โอ้ยไหนๆก็เลอะแล้วก็ เป็นคลิปที่สู้ชีวิตมาก สู้กับฝนนะครับ ค่อยๆรื้อดูเนาะเพราะว่าบางทีมันจะ มันจะมีเส้นรากอยู่เราจะได้รู้ว่าเราจะเอา เราจะเอากี่ตาแล้วเราจะเก็บเขาไว้กับต้น ต้นแม่นี้เขาไว้ได้ยังไงบ้างนะครับ คืออันเนี้ย ผมคงเอาทั้ง เอาทั้ง เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้พอดีเลย ผมคงเอาทั้งตานี้ไปเลยอะทั้งทั้งตาเนี้ยต้นนี้น่าจะไม่ไว้หูนะครับ เพราะว่ารากมัน มันไม่ได้ยาวขนาดต้นแรก เพราะรากมันอยู่ตรงนี้พอดี ไม่งั้นเดี๋ยวเสียเสียราก อ๋อ อ๋อเก็บไว้หูนึงก็ได้ โอเค คือ <laughs> ต้องสอดนิ้วดูก่อนว่า ร่องนี้มีมีรากพาดผ่านไหม เอ้า <laughs> หลุด โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ โอเค เปลี่ยนใบเรียบร้อยแล้ว คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ใบคัตเตอร์ใหญ่ครับ คัตเตอร์ใหญ่บางทีมันมันเว้ายากนะ แต่คัตเตอร์เล็กมันจะมันจะสะดวก แต่ว่าอย่างที่นั่นแหละมันค่ะมันแตกหักง่าย มันก็เลยแบบ ต้องค่อยๆเฉือนแบบ เอาง่ายๆว่างัดงัดไม่ค่อยได้ครับ แต่ว่าถ้าแบบไม่ใช่กิ่งใหญ่บางทีเขาจะใช้สั่งมีดมีดผ่าตัดห้องแลบมาครับ อันนั้นจะแข็งดี โอเค ขาดแล้วทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ หารากเข้าไปทีละเส้น โอ้โห อันนี้ <laughs> อันนี้ก็ค่อยๆรื้อนะครับ คือรากเขามันจะเป็นรากไข่รากมันนะครับ มันต้องค่อยๆแบบรื้อไปอึ๊บเห็นไหมชึบได้หนึ่งเส้นใหญ่ที่มันติดๆไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่ารากรากฝอยมัน มันไปอยู่กับอันอื่นคือด้วยความที่เราอัดสเปกน้ำมอสล่อรากอย่างเงี้ยรากฝอยเขาจะออกเร็ว ดูดินู่นโค้งไปโค้งไปถึง อาร์ เค เอามาได้อีกยอดให้ดู เห็นไหมครับราก ดูรากฝอย ดูรากใหญ่ คือถ้าได้รากมาแบบอย่างเงี้ย บอกเลยว่าโอกาสรอดนะครับ สบาย ฟื้นตัวเร็วด้วยนะครับ หลังจากเราอันเนี้ยทาปูนแดงใช่ไหมครับ เราก็จะพ่นแต่โคโดมาพ่นน้ำยาเร่งรากนะครับ แต่โคโดมามันก็จะช่วยพวกลดโอกาสรากเน่านะครับ โอ้โห วันนี้เย็นมาก นี่ไงดูสี <laughs> แอบภูมิใจก็คือ มันมีต้นหนึ่งเป็นต้นลูกเป็ดขี้เหร่ครับ พอเป็นต้นลูกเป็ดขี้เหร่แล้วทีเนี้ย ตัดยอดผมตัดขายถูกมากเลยนะ มันสีไม่สวยมากเลย กระถางกระถางนั้นแหละ กระถางแรกอ่ะ ผมผมตัดไล่ใหม่เพราะเออเล็งเล็งดู ออกมารอบแบบโหสวยอะ <laughs> ภูมิใจมาก โอเคมาว่าเรียกต้นนี้ต่อ ต้นนี้ก็นอนเลย เนี่ยโคตรโชคดีเลยอะเลี้ยงมาแล้วมันให้มาสองยอดมันไม่เนรคุณ <laughs> โอ้โห อันนี้รากแบบนี้ อันนี้ผมน่าจะเอามาหมดแหละ เพราะว่ามันไม่มีตาแล้ว มันไว้หูไม่ได้ เดี๋ยว ดูก่อนว่าเส้นโอเคมีเส้นใหญ่อยู่ตรงนี้ถ้าเล็งแล้วก็หั่นโลด โอเคเห็นไหม งัดไม่ได้งัดหักใจเย็นด้วยใจร้อนก็ไม่ได้อึ๊บ นี่เขามีรากใหญ่อยู่ตรงนี้ <laughs> ดูทุลักทุเลไหมครับวันนี้ <laughs> เพื่อนๆดูอาจจะแบบ หงุดหงิดตาม <laughs> โอ้เห็นไหม นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมควรเอาสเปกน้ำมอสล่อให้มันชื้นๆดูดิ โอ้ดูดิรากเขาแบบมาตามข้อก็คือพอเขาแตกมาผมก็เอาสเปกน้ำมอสนะครับอันเนี้ย อัดอัดอัดฐานมันไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันมีช่องว่างใช่ไหมครับมันไม่เหมือนแบบแต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอัลโป้มันมันตั้งขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องเอาอะไรมาหุ้มเนาะแต่ว่าไทคอนอ่ะเขาเป็นอะไรที่มันเขาไปทางราบซะส่วนใหญ่พอไปทางราบปุ๊บแล้วอีกอย่างเขาเป็นข้อชิดมันจะอัดสเปกน้ำมอสดูดิครับล้อลาก คือถ้ารากเขาได้มาแบบอย่างเงี้ย ฟื้นแป๊บเดียวครับก็คือเอาไปอบในตู้พอพอให้เขาปรับสภาพสักประมาณ สองถึงหนึ่ง เดือนแต่ผมว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนหรอก เขาก็ย้ายบ้านได้แล้วสวยไหม โอเคเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ใจ อึบ โอ้โหเลอะเทอะมากวันนี้ <laughs> คือเล็กๆผมไม่ค่อยทำนะผมชอบทำไม้ใหญ่ๆ ดูดิต้นนี้โคตรภูมิใจเลยคือเขาเป็นลูกเป็ดขี้เหร่จริงๆครับต้นนี้แล้ว แล้วตอนได้มาเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ผมได้มาถูกด้วยเหมือนเขาขายทิ้งอะครับมันก็ไม่สวยจริงๆแต่พอมาไล่ตามใหม่อ่ะ อือหือ เขาแบบ เออ บอกเลยว่าไม้ด่าง ยังไงก็ก็แบบ อันนี้คือไตโคโดมานะครับผมหมัก ทำการหมักเอง เลอะเทอะมาก สู้ชีวิตมาก อันนี้น้ำยาเร่งรากนะครับ คอยดูนะ <laughs> เมียกลับมาเห็นบ้านรกนี่ <laughs> ทำไงได้เนาะมันคือมันวางแผนว่า ตอนแรกแกรอให้เขากลับมาอะไรมาถ่ายให้อะไรเงี้ยแต่ว่า หน้าฝนนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับด้วยความเวลาเรามันน้อยอยู่แล้วเนาะ เราเลยตั้งละ แล้วก็ไอเนี้ยเพื่อนๆเวลาซื้อนะครับเลือกซื้อเป็นแบบก้านหนานะครับมันมีมันมีมันมันมีหนากับบางเนี่ยอย่างเป็นพวกแข็งๆอย่างนี้น่าต้องใช้ตั้งสองสามอันนะครับ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวอีกสองต้นก็จะทำเหมือนกันนะครับก็ ใส่เครื่องปลูกแล้วก็ดามด้วยไม้นะครับก็จะเอาเข้าไปไว้ในตู้อบนะครับผมโอเคเพื่อนๆสงสัยอันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆคือหลายๆคนอาจจะ เฮ้ยไม่เห็นอัพคลิปอะไรเลยก็อย่างที่เห็นแล้วครับมันหน้าฝนแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ว่างแค่วันสัปดาห์ละหนึ่งวันอย่างเงี้ยมันก็มาเจออากาศอย่างนี้ตลอดเลยส่วนวันนี้ก็คือไม่ทำก็ไม่ได้เพราะไม่ทำมันจะมันจะไม่ได้ทำมันจะเว้นไปอีกเลยนะครับส่วนเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ยังมีพอแบ่งได้อยู่นะครับโอเคแต่ก็ inbox กันเข้ามาหรือเพื่อนๆอยากจะเข้ามาพูดคุย เดี๋ยวเข้ามาติดตามอยากจะมาสอบถามหรือว่าดูต้นไม้ก็คือหลักๆผมมีอยู่ สามช่องทางแหละรวมทั้ง YouTube นี้นะครับก็จะมีสองช่องทางให้เพื่อนได้เข้าไปติดตามเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ก็จะมีช่องทาง Facebook นะครับ Around the Home Garden นะครับผมอีก ช่องทางนี้ก็คือเข้ามากดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับก็เผื่อมีอัปเดตอะไรผมก็จะ อัปเดตที่หน้าเพจเป็นหลักแล้วก็รวมทั้ง Instagram นะครับผมตั้ม underscore around the home นะครับผมสองช่องทางนี้แหละก็จะเป็นช่องทางหลักๆถ้า มีต้นไม้ผมก็จะเอาไปแบ่งในตรงนี้หรือว่ามีข้อมูลอะไรอัปเดตบ้าๆบอๆนะครับโอเคมันหน้าฝนนะโอ้โหสุดยอดเลยเลอะเทอะมากเดี๋ยวก็จะทำเหมือนกันนี่แหละครับเดี๋ยวก็หลังจากนั้นก็จะเข้าไปตู้อบนะครับผมยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าเห็นคลิปว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่อยากจะพลาดคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ